เอามีอะไรต่อไป
เขากล่าวท่านอาจารย์ว่ากล่าวว่าคำว่าปรินิพพุตโตใช้กับสัตว์เดรัจฉานก็ได้ถ่านไฟก็ได้นี่เป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามพระนิพพานนี่มันมีข้อเท็จจริงอย่างไรครับ
เขากล่าวหาว่า มาดู หมิ่นเหยียดหยามพระนิพพาน โดย กล่าวว่าคำว่าปรินิพพุตตะนั่นใช้กับสัตว์เดรัจฉานก็ได้ถ่านไฟก็ได้ นี่มันมีที่มา ในพระพุทธภาษิตในพระบาลี คำว่าปรินิพพุตโตเนี่ยมันแปลว่าดับเย็น คำว่านิพพานก็ดีปรินิพพานก็ดี มันเป็นคำที่แปลว่าดับเย็น เขาใช้เป็นภาษาพูดอยู่แต่ก่อนพุทธกาล ในยุคพุทธกาล ที่ไหนก็ตามเป็นภาษาชาวบ้าน คำว่านิพพานนี่แปลว่าเย็น ถ้าใช้กับวัตถุ ก็วัตถุนั่นเย็น ถ้าใช้กับสัตว์เดรัจฉานก็หมายความว่าสัตว์เดรัจฉานตัวนั้นหมดพยศโดยสิ้นเชิง ถ้าใช้กับคนที่มีชีวิตจิตใจก็คือใจมันเย็น ถ้าเย็นจริงก็เป็นนิพพานจริงเย็นไม่จริงก็เป็นนิพพานไม่จริง ทีนี้พิจารณา ดูกันหน่อยก็ได้ว่า นี่มันเป็นปัญหาทางอักษรศาสตร์ คำว่านิพพุโตหรือนิพพานนี่แปลว่าเย็น ว่าเย็นอกเย็นใจนี่ก็ได้ เย็นของวัตถุก็ได้ เช่นเด็กๆในสมัยนู้นครั้งก่อนนู้นในแผ่นดินนู้นเขาเขาจะร้องตะโกนว่าอ้าว ข้าวต้มนิพพานแล้วมากินกันได้ ใช่คำว่านิพพานกับข้าวต้มที่มันเย็นแล้ว ถ่านไฟแดงๆคีบออกมาจากเตามันดำลงก็เรียกมันเย็นมันก็ว่านิพพานแล้วนี่คำว่านิพพานนี่ใช้กับวัตถุ ทีนี้ใช้กับสัตว์เดรัจฉานก็คือว่าช้างม้าอะไรเอามาจากป่า เอามาฝึกจนไม่มีฤทธิ์ที่เป็นพยศหรืออันตรายแล้วปลอดภัยโดยแท้จริงแล้ว เขาก็พูดว่าสัตว์ตัวนี้มันดับแล้วคือเย็นแล้ว ขายได้แพงเพราะมันฝึกดีแล้ว นี่คำว่านิพพานเย็นนี่ใช้กับสัตว์เดรัจฉาน ทีนี้ นิพพานที่แปลว่าเย็นที่ใช้กับคนนั่นนะ เช่น คำร้อง ของหญิงสาวคนหนึ่งเมื่อเห็นพระสิทธัตถะเดินผ่านไป หญิงสาวคนนั้นร้องขึ้นว่าคนคนนี้ ถ้าเป็นลูกของใครแม่ของเขาก็เย็น พ่อของเขาก็เย็น ถ้าเป็นผัวของใครเมียเขาก็เย็นนี่อย่างนี้มันหมายถึงเย็นอกเย็นใจ ถ้าพระสิทธัตถะนี่ เป็นลูกเป็นหลานของใครพ่อแม่ปู่ย่าตายายมันก็จะเย็นคือเย็นอกเย็นใจ ถ้าเป็นสามีของหญิงใดหญิงนั้นก็ต้องเย็นนี่ใช้คำว่านิพพุตะนิพพุต ซึ่งเป็นคำกริยาของคำว่านิพพานนั่นเอง นี่คำว่านิพพานแปลว่าเย็นอกเย็นใจอย่างนี้นี่ภาษาชาวบ้านนะ ภาษาชาวบ้านพูดอยู่กลางบ้านนะ ทำไมถึงวัตถุก็วัตถุเย็นทำไมถึงสัตว์เดรัจฉานก็หมดพยศทำไมถึงคนก็หัวใจมันเย็นอกเย็นใจก็เรียกว่านิพพุตะแล้วดับแล้วนิพพานแล้ว นี่ภาษาชาวบ้านแยกออกไปว่าว่าใช้ทางหนึ่ง ที่นี่ภาษาธรรมะหรือภาษาศาสนา ผู้มีความรู้ทางธรรมะเป็นฤาษีมุนีอะไรก็ตามที่อยู่ในป่า เขาค้นพบความเย็นใจที่ยิ่งไปกว่านั้น ความเย็นใจที่เกิดจากสมาธิฌานสมาบัติก็มี แม้แต่พวกที่ มันเกิดยึดถือขึ้นมาว่ากามารมณ์ เต็มที่ ได้อย่างอกอย่างใจ นี่เย็นก็มี นั่นในพระบาลีเช่น พรหมชาลสูตรแสดงทิฏฐิ ครบทุกอย่างก็แสดงทิฏฐิของคนพวกหนึ่งว่าเอากามารมณ์สมบูรณ์ว่าเป็นนิพพานนี่ก็มี ถ้าเขาเย็นหลอกๆอิ่มด้วยกามารมณ์นั้นเขาว่าเย็นแล้วเป็นนิพพานนี่พวกหนึ่ง ที่นี่พวกหนึ่งก็เอา สมาธิที่สำเร็จที่ทำสำเร็จเป็นรูปฌาน เป็นต้น ว่าเป็นนิพพาน แสดงจตุตถฌานโดยมากว่าเป็นนิพพาน ถ้าสูงขึ้นไปก็เอารูปฌานว่าเป็นนิพพานแต่เป็นเรื่องสมาธิหรือสมาบัติทั้งนั้น มายืนยันว่าเป็นนิพพานคือความเย็นเป็นนิพพาน นี่พอพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นท่านก็เลยศึกษาสิ่งเหล่านี้หมดแล้วท่านปฏิเสธหมด จะเป็นเรื่อง ฌานของรูปฌานอรูปฌานอะไรก็ตามท่านว่ายังไม่ถึงขีด ที่จะเรียกว่านิพพาน ต่อเมื่อใดสิ้นอาสวะกิเลสโดยประการทั้งปวงจึงจะเย็นจริง ซึ่งควรจะเรียกว่านิพพาน เพราะฉะนั้นนิพพานของพระพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนานี้มันจึงหมายถึงเย็นจริง คือ เย็นเพราะหมดไฟ ไฟนี่คือกิเลส ไม่มีกิเลสแล้วก็เย็นจริงนี่ก็เรียกว่านิพพาน แล้วก็จริงแล้วก็ถึงที่สุดและสูงสุด ที่มันมา บอกให้ผู้ฟังทั้งหลายทราบว่า คำว่านิพพานหรือปรินิพพานเนี่ยเขาเป็นคำชาวบ้านใช้กับ วัตถุหรือสัตว์เดรัจฉานหรือคนชาวบ้านนั้นก็มีอยู่พวกหนึ่งมันเป็นเรื่องของอักษรศาสตร์ พอผู้รู้ในป่าในดงเขาค้นพบธรรมะ ในทางจิตใจเขาขอยืมคำไปนี้คำนี้ไปใช้ เขาขอขอยืมคำว่าเย็นเย็นตามกลางบ้านนี่ไปใช้เป็นภาษาธรรมะ ที่ค้นพบใหม่ของพระศาสดาผู้รู้ ข้อนี้ก็ขอย้ำเตือนอีกทีว่าไอ้ภาษาธรรมะทั้งหลายเนี่ย ล้วนแต่ยืมไปจากภาษาชาวบ้านทั้งนั้นแหละ ถ้าไปตั้งคำขึ้นใหม่มันแปลกไม่มีใครรู้ไม่มีใครเข้าใจเขาฟังไม่ถูก นั่นจึงต้องเอาคำชาวบ้านเนี่ยขอยืมไปใช้ทีฉันคำว่าเย็นทีนี้ฉันพบความเย็นที่เย็นกว่าของแกแล้วโว้ย เย็นเพราะจิตมันสงบมันหมดกิเลสเนี่ยมันเย็นเย็นจริง นี่คำมันจึงตรงกัน เป็นคำเดียวกันทั้งเรื่องชาวบ้านและเรื่องธรรมะสูงสุดเช่นคำว่านิพพานเป็นต้น ถ้าเด็กๆพูดมันก็หมายถึงข้าวต้มเย็นข้าวสวยเย็นแกงเย็นอะไรเย็นกินได้ หรือว่าช้างม้าตัวนี้มันเย็นแล้วมันไม่มีพิษอันตรายแล้ว หรือว่าคนนี้โชคดีมีลูกมีหลานดีเย็นอกเย็นใจเหลือเกินเนี่ยมันเย็นภาษาชาวบ้านก็คือคำว่านิพพาน การที่บอกว่าคำว่า นิพพานหรือปรินิพพานใช้กับสัตว์เดรัจฉานหรือวัตถุนี่ ไม่ใช่เหยียดหยามพระนิพพานเพราะมันเป็นอย่างนั้นจริง มันมีข้อความในพระบาลีที่แสดงให้เห็นว่า คำเหล่านี้ใช้อยู่กลางบ้าน เป็นอย่างนี้พอไปใช้ใน ภาษาธรรมะ ชั้นสูงก็ก็มีความหมายเลื่อนขึ้นไป เป็นภาษาธรรมคือเย็นเพราะหมดกิเลส ท่านลองทบทวนดู นิพพานหรือเย็นเนี่ย ของวัตถุเช่นข้าวต้มหรือถ่านไฟเอามันก็เย็นนิพพาน สัตว์เดรัจฉานฝึกดีแล้วหมดพิษแล้วก็เย็นเป็นนิพพานของสัตว์เดรัจฉานนิพพานของสัตว์เดรัจฉาน ไม่ใช่อย่างเดียวกับนิพพานของพระอรหันต์ แต่ชื่อหรือคำพูดนั้นมันคำเดียวกัน นี่เย็นของคนชาวบ้านเย็นอกเย็นใจไม่มีเรื่องอะไรรบกวนในร้อนใจนี่ก็เย็นนี่ก็เป็นนิพพานสามเรื่องนี้เป็นเรื่องชาวบ้าน พอถึงคราวเรื่อง สติปัญญาชั้นสูงขึ้นไป พวกหนึ่งว่าถ้าสมบูรณ์ทางกามารมณ์ก็เย็นนี่มันเย็นของคนนั้นนิลัทธินั่น นี่พวกหนึ่งว่าบรรลุฌานสมาบัติ ตามที่เราต้องการนั้นแล้วก็เย็นก็เป็นนิพพานนั่นมันก็นิพพานของคนพวกนั้น พอพวกเราชาวพุทธนี่นิพพานต้องหมดกิเลส คือไฟที่ไฟกิเลสแล้วมันก็ดับเย็น พระพุทธเจ้าดับเพลิงกิเลสและดับเพลิงทุกข์ได้ ดับได้ทั้งกิเลสและทุกข์มันก็เย็นมันก็เย็นเหลือที่จะเย็น นิพพานใช้กันอย่างนี้ถ้าเป็นภาษาหนังสือ ถ้าการเอามาแต่เรื่องทางพุทธศาสนามันก็เป็นเรื่องหมดกิเลสของพระอรหันต์ นั้นมีการกล่าวว่า อาตมาดูหมิ่นเหยียดหยามพระนิพพานคนนั้นมันหลับตาพูดหรือความโง่มันมากเกินไปก็ได้ มันไม่เคยศึกษาคำว่านิพพานหรือปรินิพพานนั้นมันมีความหมายอย่างไร ข้อเท็จจริงมันมีเท่านี้